สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่งกำลังใจหลังลือขาเตียงหัก โพสต์ล่าสุดของเธอ รวรีย์ภรรยาออยธนา ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนกำลังจับตาในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยา อย่างออยธนาและเธอรวรีว่า ครอบครัวนั้นกำลังมีปัญหากันหรือเปล่า จนกระทั่งออยธนาออกมาบอกว่าตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหากันอยู่ ชีวิตผมก็คนปกติเลยครับ มีสุข มีทุกข์ มีอุปสรรคเหมือนทุกคน ชีวิตคู่ก็เช่นกันครับ และล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอรวรี ก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาว พร้อมแคปชั่นว่า ในส่วนของท่าโพสต์นี้ ดวงใจของแม่สุดที่รักรักที่สุด หมวยรีน่า หลังจากนั้นมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจกับโพสต์ล่าสุดมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ